สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่องเต้คันเทเลนะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้น้ำหวานอยู่ที่โครงการ Warehouse ยี่สิบหก ค่ะ กับด้านหลังคือ Good to Great นะคะ ว่าบริษัทที่เขานำเข้าพวก LEUCHTTURM Kaweco และของน้ำหวานแล้วก็ Zequenz นะคะบอกว่าวันนี้เขาจะมีลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมวันนี้ สิบหก เดี๋ยวน้ำหวานทำเสร็จแล้วน้ำหวานรีบมาตัดคลิปนะคะ วันนี้น้ำหวานเพิ่มอีกอันนึงคือ ถ้าคุณได้ยินเสียง เบาๆอะค่ะ มันเป็นเสียงพัดลม พัดลมติดมือถือน้ำหวานหวังมากๆว่าพัดลมของน้ำหวานทำให้ cool down แล้วคลิปมันจะดีขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน Good to Great นะคะ นี่ป้าย Clearance Sale up to ninety แต่น้ำหวานปักหมุดเอาไว้นะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง จะบอกว่าที่จอดรถหายากนิดนึงนะ พอเราเข้ามาใน warehouse อะมันจะมีตรงนี้เป็นร้านถิงๆ มันต้องเข้ามาอีกนิดนึงอะแล้วมันจะมีที่จอดตรงนี้ได้ ไปไปดูกันข้างในดีกว่าเอ๊ะ ประตูหนักเปิดได้เลยค่ะ คุณแม่เข้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ อืมแต่น้องหวานให้ดูเป็นแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย อาจจะเอาอันนี้ ราคาดีมาก มาม่าจำนี้ที่มาซื้อให้หนูได้ปะ ที่เป็นน้องเหลืองๆอันใหญ่ที่แม่ซื้อให้ลูกอะ
น่าเป็นเล่ม
เออ มาม่าซื้อให้หนู
แต่นั้นลดราคาซื้อเป็นปึ้งเลย
ใช่ อ๋อ ก็คือสายจด แบบนั่นมาก เพื่อนหวานเขาไปซื้อมาตัวเนี้ย คือคำว่าเป็นรอยเล็กน้อยแปลว่าเป็นรอยแบบเล็กน้อยจริงๆมัน คือไงถ้าเราใช้งานยังไงก็ต้องเป็นรอยเท่าที่เขาทำนี่แหละ น้องหวานคิดว่าเดี๋ยวน้องหวานจะมาดูสมุดซะหน่อย ประมาณนี้ อันนี้เป็น planner นะคะ แต่น้องหวานคิดว่าน้องหวานจะซื้อแบบอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยติดไปเผื่อใช้จดงาน เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนเหอะ เฮ้ย มันโอเคนะเนี่ย เล็กๆ นี่แต่ลูกเอาอันนี้ เออ อยากได้สีว้ายม่วงน่ารัก อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อืม ไม่มีกริด กริด กริด กริดไม่มี ข้อดีของพวกกรุ๊ปเนี่ย เพราะว่าถ้าเราใช้พวกปากกาหมึกซึม ปากกาอะไรที่มันดูแบบเป็น water base เยอะๆค่ะ น้อง น้องเอาอยู่ น้องสู้ตาย น้อง น้องราคาดีมาก น้องจิ๋วอ่ะ จะซื้อ โอ้ยทำไงดีอ่ะ อันนู้นก็อยากได้ นี่ก็อยากได้ ประมาณ อันนี้คือกรุ๊ปสมุด ราคาดีมากๆ อืม วันนี้ราคาดี เอามาเป็นของปีสองพันยี่สิบสี่ แต่หนูมีสองพันยี่สิบสี่แล้วอะหนูดูอืม นี่ Kaweco ที่รัก วิ อันนี้เขาเป็นปากกาอะไรนะคะ มีที่มันเป็นอะไรนะคะ roller ball ใช่ไหมคะที่เป็นเป็นไส้เหมือน เอ่อตัวไหนที่มันเป็นแบบ roller ball อะคะมีไหมคะ
เอ่อถ้าวอลเลย์บอลน่าจะเหลือน้อยมากๆเลยค่ะลูกค้าจะมีในรุ่นที่เป็นเอ่อโทคิโอค่ะ
Percure ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะว่าต้องดู
Percure ลูกค้ามี cotton candy มี forest มี
อ๋อถ้าอย่าง
อ่าฮะ แต่ว่าไม่แทบไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลักๆจะเหลือเป็นหมึกซึมค่ะ
เศร้า โอเคค่ะไม่หนูหนูเคยมีสีนี้แต่เป็น fountain แต่หนูไม่เคยมี roller ball ก็น่าสนใจแต่หนูก็กำลังมองว่าอันนี้เป็น fountain แต่หนู
ไม่ได้ค่อยได้ใช้
ใช่หลังๆใช้น้อย ต้องตัดใจจริงๆนะเนี่ยแต่ราคาดีมากเลยสามร้อยแปดสิบนี่สามร้อยสามสิบ
พวกนี้คือเป็นสีที่เลิกผลิตแล้วทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ เอ๊ะอันนี้ครับหมุนหมุนค่ะแม่
ตัวนี้จะเป็นสีนี้ค่ะลูกค้าเพียงแต่ว่าเอ่ออันเนี้ยใช่ค่ะตัวนั้นจะเป็นด้ามรองค่ะ
แต่ว่า อ๋อ คือหัวมันดีแม่ที่น้ำหวานใช่ที่น้ำหวานถึงลังเลว่าแบบยังไงดีนะกับอันเนี้ย ลูกถึงลังเลไงว่าแบบอืมนานๆมันจะเจอราคานี้ไงแล้วก็มีของอะไรนะลูกเลื่อนลอยเกิมหรืออะไรสักอย่างเห็นแวบๆในอ๋อนี่
อ๋อเป็นเดกิเฟใช่ไหมคะเดกิเฟตอนนี้จะเหลือแค่สองสองด้ามแค่นั้นเลยค่ะ
ใช่ สีอะไรคะเนี่ย
จะเป็นสีขาวค่ะลูกค้าจะเป็นสีด้าน
โถ น้องน้องเหล่านี้ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือค่ะ
มาช้าเกินไป
อันนี้ก็คือเหมือน คือด้านในเขาจะสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะเป็นสินค้าใหม่เพียงแต่ว่ากล่องเขามันจะแบบมันจะเยินใช่
มอมแมมเฉยๆอ๋อโอเค
ค่ะก็เลยเอามาลดราคา
นี่นะคะเขาก็ เป็นสีขาวอะแต่อยู่กับเราจะเหลืองไหมอะไว้ก่อนละกันแต่ก็คือ สายโรลเลอร์บอลอาจจะต้องผิดหวังนะคะรอลดราคาครั้งหน้า ก็คือเขาบอกว่าให้ดูตรงปลายค่ะถ้าอันนี้เป็น อาร์ พี คือเป็น roller ball ถ้าไม่ใช่ก็เป็น fountain แต่ว่าใครที่เป็นสาย fountain ทั้งหลายน้ำหวานเชื่อว่าโดนตกอีกเยอะอ่ะอันนี้
ได้ดีค่ะได้
อันนี้เป็น ballpoint เป็นที่น้ำหวานเคยแบบ เป็นที่น้ำหวานเคยวอลแวร์อยู่ช่วงหนึ่งนี่หว่าคำว่า dead stock คืออะไรเหรอคะ
Dead stock ก็คือเหมือนกับว่ามันอยู่แบบในสต็อกมานานแล้วค่ะลูกค้าเหมือนกับอาจจะเป็นล็อตเก่าๆอะค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วถ้า
อาจจะเป็นล็อตแบบล็อตที่แบบเข้ามาแบบหลายเดือนแล้ว
อ๋อเอ๊ะตัวนี้มันมีไส้เปลี่ยนใช่ไหมคะ
ตัวนี้คือสามารถหาไส้ตามอ่า บี ทู เอส หรือว่าตามเฟซได้ค่ะ
อ๋อ มีลองได้ใช่ไหมคะ
ลองได้ค่ะ
คุณคะ คุณคะ คุณคะ
อืมค่ะเกลี้ยง
ราคาดีขนาดนี้อะ
เกลี้ยงเหรอ
คุณคะ แม่เหลือคนละยี่สิบบาทอ่ะ เอ้ยแต่โซเอาเยอะมากอ่ะ นี่น้ำหวานเคยมีสีเซเมนนะคะ สีนี้
อืม
อันเนี้ยใช้บ่อยแบบบ่อยมาก แล้วหนูก็มี อันนี้ อันนี้น้ำหวานอะเขียนแล้วมันแบบส้มไป แล้วก็มีสีไหนวะจำได้สีเขียวโทนๆเนี่ย ก็ก็ไปไป
อันนี้ก็สวย
เออ ทูน่าก็สวยนะ เนาะทูน่าก็สวยนะแม่
อืม
แต่อันนี้คือ cucumber ก็สวยจริงๆที่แม่บอกนะ
สวยแม่สีเขียว
นะ นี่ยี่สิบบาทติดไปซะละกันนะคะ
อ่า ไอ้ทูน่าก็สวย
ทูน่า เราเชื่อมามีอยู่แล้ว โลกหากันทูน่าไอ้ red wine มันเป็นสีอะไรอ่ะ มันแดงๆเลยปะ red wine yeah it's so red blue Hawaii ก็สวยนะ blue Hawaii กับทูน่าแม่ว่าสีไหนสวย
ไหนนะ
blue Hawaii กับทูน่าอันนี้มันออก
ทูน่าน่าจะนั่นกว่าไอ้นี่มันใสแล้วไปทำอืม
เนาะเข้มกว่าหน่อย โอเค สองอัน จุบจุบจิบจิบ <laughs> คุณแม่สนใจไหมคะ
จะทำอะไร
ขยาย magnet เปลี่ยนสี ปุ๊บ ชึบ นี่ มันก็ต้องมีแล้วมั้ง แต่ว่าที่น้าหวานอยากได้คือสมุดจิ๋วๆเอาไว้เวลา วิ่งตามนาย ใช่ค่ะ ตอนนี้หายใจเป็นเจ้านายตลอดเวลา อืม ชอบปกนี้ แต่ลูกจะเอาอันนี้ไปด้วย เอาไว้เวลามันเล็กๆ ติดตามเจ้านาย แต่กำลังลังเลระหว่างอันนี้กับ แต่พวกนี้สีมัน สีมันไม่เนี่ยอันนั้นน้องจิ๋วอะค่ะ เนี่ย เออ แล้วเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยร้อยสามสิบถูกกว่า
เออ
เออ เออ
อันนี้มันมีพิเศษไอ้นี่
ใช่ใช่
รัดเลิศมันเลยเพิ่มราคา
อันนี้มี magnet
อืม
ก็เดี๋ยวดูกันอันนี้ไปเก็บก่อน เราเน้นที่ราคาเป็นหลักนะคะ <laughs> สีม่วงนี่น่ารักก็เขียวก็น่ารัก ไอ้เหลืองนี่ก็น่ารักนะแม่ มัสตาร์ดเนี่ย
เออมัสตาร์ดเนี่ย
เออ นี่เป็นแบบ dot นี่เป็นแบบลาย เดี๋ยวคุณแม่หา
ระหว่างอันนี้กับอันนี้
อันไหน
อันนี้ดูดีกว่า
อันไหนคะ นี่เหรอ
แม่แม่พูดถึงระหว่างสองอันเนี้ยแม่ว่าอันนี้ดี
แต่ลูกกำลังมองอันนี้ คืออย่างนี้น้องน้องหวานชอบ
มัสตาร์ด
dot น้องหวานชอบลายจุด
อ๋อ
หมายถึงกระดาษลายจุดอะ
อืม
แต่ว่า
อ๋อเขามีดอทให้ด้วยว่าจะ
ใช
วิ่ง่ไปจุด
คือตอนนี้ลายจุดที่มีจะมี
ลายตารางอันนี้สีสวยนะเนี่ย
เออแต่นี้สีสวยมากเลยอะ
อันนี้ก็สวย
ใช่ นี่เป็นลายตาราง แต่หนูก็เล็งลังเลอันนี้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเก็บไว้มันก็เดี๋ยวต้องได้ใช้ไหมหรือยังไง
ก็ได้ใช้
เนาะสีไหนดีอะ เนาะหนูหนูหนูมีหนูมีเยอะแบบนี้
แปลกตานี่คุณคุณตาไป
เออ อุ้ย
สรุปแล้วคือเขาออกพิเศษ
มันเป็นกระดาษสีน้ำค่ะแม่ นี่ sample คุณแม่ดูดี ในฐานะที่คุณแม่เป็นแบบว่า artist เหมือนกันคุณอัญชนาคิดว่าอย่างไรคะ ดีเนาะ งั้นวันนี้ได้กรุบกรุบกริบกริบประมาณนี้นะคะ ช่ำๆค่ะ หกร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ <laughs> แล้วคุณแม่ผู้ช่วยเลือกของนะคะ <laughs> คลิปนี้หวานทำรีบตัดให้เร็วที่สุดละกัน เพราะว่าเผื่อมีใครที่อยากได้และมีใครที่ชอบเล่น Fountain Pen นะคะ พนักงานทุกคนแบบว่าน่ารักมาก ดีมากๆจริงๆ ให้ความรู้ดีมากแน่นปึกเลย น่าจะเป็นคนที่รักเครื่องเขียนเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกกะจะปิดคลิปไม่ปิด เพราะว่าไหนๆก็จะมาโซนสุขุมวิทอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันต้องไปที่ที่เรารักอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือคิโนคุนิยะนะคะ โดยเฉพาะสาขา เอ็มควอเทีย เพราะว่ามันมีเครื่องเขียนแบบน่ารักมาก ไปด้วยกันเลย นี่ คิโนคุนิยะ วันๆก็อยู่แต่มุมเนี้ย มุมเครื่องเขียน เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนที่น้ำหวานจะดูของ เฮ้ย ไอ้พัดลมสองร้อยบาทมัน work จริงอะแก้ปัญหาเรื่องคลิปเสียงแตกเสียงพร่าปกติสักประมาณนาทีที่ห้าน้องจะเริ่มไปแล้ว เดี๋ยวว่าครั้งหน้าน้ำหวานจะลองออกส่วนที่มันแดดร้อนๆโอ้ blend blend ยังไม่มีสีใหม่ออกมานะ ไออันนี้ใหม่ไหมวะแต่น่ารักจังเลยอ่ะ Juice กับ Juice Up มี Juice Up ในนี้ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไง Juice Up เฮ้ย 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 เท่าไหร่คะเจ็ดร้อยยี่สิบ <laughs> หนูน่ารักนะแต่ไม่ไหวอ่ะ น้องด้ามอ้วน น้องด้ามอ้วนสีใหม่ๆน้ำหวานไม่โดนใจมาก แต่นะดูซิมันเป็นลายๆปะจุดๆเล็กๆอยู่อะ อืม นี่อันนี้น่ารักของ Jetstream มันเป็นเหมือนไม้เลยอ่ะ เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ แต่อยู่ในกล่องนี่ต้อง อยู่ในตู้เป็นเรื่องเป็นราวต้องแพงแน่เลยอ่ะ พี่มีให้น้องมองราคาสักนิดไหมคะ ไม่มีว่ะ By the way ถ้าใครไม่ได้อยู่กรุงเทพหรือว่าไม่สะดวกมาที่คิโนะนะคะ คุณสามารถไปที่เว็บไซต์คิโนะได้นะ ถ้าซื้อครั้งแรกก็จะลดราคาแบบเป็นโค้ดส่วนลดอะไรบางอย่างด้วย ที่อีกทีนึงอะถ้าซื้อไม่ถึงอะค่ะ โทรมาที่สาขา แล้วก็ขอรบกวนเขาแหละว่าเออเราจะซื้อดังต่อไปนี้ขอให้เขาช่วยจัดส่งให้อะไรเงี้ย ก็จะคิดค่าจัดส่งต่างหาก แต่อันนี้ก็ต้องคุยกันแล้วแต่คนที่เขารับเคสนะว่าเขาจะยอมไม่ยอม แต่ส่วนใหญ่น้ำหวานซื้อก็ถึงอยู่แล้ว ซื้อหนังสือแล้วก็ซื้อเครื่องเขียนโปะไปหน่อย โมฟูซัน น่ารักมาก นี่เห็น Uniqlo เขาจะมีคู่กับ Mofusand แล้วนะ ไอ้น้องคนน่ารักอ่ะ วิงวิงวิงมากโอ้น่ากึ่งวิงกึ่งวิง อืม ตรงนี้แรกน้ำหวานเล็งอยู่ เล็งมาหลายรอบละ มันเหมือนเป็นแบบพวกปากกาแนวแนว Posca ค่ะ แต่ว่ามันเป็นของ Sharpie แล้วก็จะมีเป็นหัวพู่กันกับหัว ธรรมดา โอเค โซนนี้ประมาณนี้ เราไปดูอีกโซน ร้อยแปดสิบบาท ลดราคาจากร้อยยี่สิบสามเหลือประมาณแปดสิบ อืมให้สีสวยเลยอันนี้ที่มันแบบลบได้แต่ที่สีสวยจังเลยอะ ชื่อ Dry Peach Set นะคะสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเฮ้ย ราคาดี Dry Peach ก็คือจะเป็นสี Peach แบบนี้ หรือว่า Midnight Grey ก็จะเป็นสีแบบนี้
ต้องทำไงนะ
เฮ้ย ราคาดีด้วยนะ มีทรงอื่นอีกไหม แต่ราคา เดี๋ยวเราลองดูรุ่น ดับเบิลยู เอ เอ ดูนะคะ เนี่ยน้องหวานอะชอบไอ้น้องด้ามอ้วนซีรีส์แรกๆเนี่ย สีสวย ซีรีส์ใหม่สีไม่โดนใจ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวน้องหวานหา friction ก่อนว่ามันจะมีรุ่น ดับเบิลยู เอ เอ ไม่อ่านว่าอะไรว่าเหรอ อันนี้เป็นเหมือนหัวเทียน น่าจะไว้ไฮไลท์ อืม สติกเกอร์ สติกเกอร์โซนนี้น่ารักมาก น่ารักตลอด แต่ราคาก็จะแบบไม่ค่อยน่ารักมากเนี่ยร้อยแปดบาท น้องน่ารักนะ แต่ราคาน้องไม่ ไม่ไปในทางเดียวกันเลย เฮ้ย อันนั้นน่ารัก น่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลยเนาะ Friction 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 นี่ซาราซ่า นั้นก็ไม่ใช่ เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ สามร้อยยี่สิบเองอุ้ยซิกคลีนด้วย เฮ้ย ราคาดีมาก ดันเพิ่งซื้อไอ้ของจีนมาใหม่ เดี๋ยวอันนั้นใช้นะให้เรียบร้อยกัน ตึ๊ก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  เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มโตขึ้นแบบมีขันติ มีการยับยั้งตนเอง ว่าแบบเฮ้ยน่ารักอยากได้แต่รอก่อนเพิ่งซื้ออีกอันหนึ่งมา เห็นไหมทุกคนต้องภูมิใจในตัวน้ำหวานน้ำหวานโตขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ข้าพเจ้าเพิ่งถอยมาเอง <laughs> ใครนะบอกว่ามีมีสติในการยับยั้ง เฮ้ยมันมีแต่ไอ้เมื่อกี้อยากเห็นสีอื่นด้วยมันมีไหมอะไรเงี้ยอ๋อยังวอลแวร์อยู่เลยอ่ะ มันต้องได้ลงมาเยอะ ดี <gasps> อันนี้ อ๋อ ไอ้พวกปากกาดินสอนิรันดร์น่ะ ที่มันเป็นเหมือนเกิดจากประมาณว่ามันคือรอยไหม้อะค่ะ มันเป็นรอยไหม้จางๆ ที่มันเกิดจากเหล็กถูกับกระดาษ อีกอันหนึ่งที่ทุกคนฮอตฮิตในคิโนะคือ หนังสือแถมของอะแต่น้ำหวานไปดูไวๆแล้วเดี๋ยวน้ำหวานต้องรีบไปแล้ววันนี้ใน โซนนี้นะคะก็มีพวกแบบว่า หนังสือที่มันแถมกระเป๋าน่ารักน่ารัก อย่างเช่น อย่างเงี้ยก็มาอยู่พวกนั้นเหมือนกัน เอ้ยเพิ่งเห็นว่าคลิปติดเหลืองแต่แป๊บนึงนะไหนดูซิ เออสีติดเหลืองแล้วหนึ่งเอาเวรกรรมเมื่อกี้ตอนต้นคือทุกคนเห็นคลิปทุกอย่างสีออกเหลืองหมดเลยนะเนี่ยพวกอย่างเงี้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีของแถมแบบนี้ แต่พวกที่เป็นกระเป๋าเดี๋ยวมันหากระเป๋าก่อนนะ เอ๊ะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกระเป๋า ก็จะมีอยู่ แต่แบบเอาจริงๆนะ หลังๆน้ำหวานคือรอที่ร้านมือสองแล้วอะเพราะว่าอย่างซื้ออันเนี้ยมันจะมันห้าหกร้อยแล้วเราก็อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกมันก็เปลืองนึกออกปะแต่น้ำหวานอะก็คือรอซื้ออย่างอันเนี้ยน้ำหวานซื้อมาแบบ สองร้อยมั้งจำไม่ได้แล้วอะแต่คือแบบถูกถูกกว่าซื้อเป็นเล่มเยอะเลย โอเค ก็ทั้งหมดประมาณเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ถ้าสมมติว่าเสียงมันเบามากแล้วเสียงพัดลมดังไปอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันเป็นร้านหนังสือนะ มันก็ต้องเหมือนห้องสมุดที่เราต้องแบบว่าจุๆอะไรเงี้ยน้ำหวานก็พยายามพูดเบาๆ คราวนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ ถ้าชอบถ้าใช้น้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานช่วงนี้จะมี VLOG ออกไปทางด้านพวกเสาชิงช้าเกาะรัตนโกสินทร์บ่อยๆนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.